เออ
มันบ่มา มันมาร้อยแป๊บมามามันหยุดอยู่แป๊บหนึ่งมันก็เลยหายบับไปเลย
อืม โอ้สวัสดีครับพ่อครับผมอืม
อ่าครับผมสวัสดี
พ่อสี
พ่อ พ่ออาจารย์ศรีเนาะ
ครับผมตามแนวทาง
เอา เอาพี่น้องตามฮอดเทียนมือพี่น้อง
อืม
อยู่เที่ยวอยู่ตะวัดอ่ามื้อนี้มานำฮอดเทียนพี่น้องญาติดำหน้าว่าซั่นเอาสำหรับแนวทาง
ครับ
เป็นจังไดก็พ่อที่ว่าอาจารย์เพิ่นให้จังไดก็งวดที่ผ่านมา
มันก็
ที่ว่าเกือบสามแตกบ่
เหยียบแตกเหยียบแตกแต่ว่ามันมันผิดแต้มหนึ่ง
อ่ะ
เพิ่นให้เก้าแม่ให้สามเก้าหนึ่งบ่
สามเก้าหนึ่ง
โอ
แม่น้
เลขออกสามเก้าสอง
แม่น
โอ้สิวเฉียดได้เต้น
อยู่เสียดจังว่า
อ่ะ
ถ้าท่านมันมันได้เงิน
อ่ามันได้เงินได้ทองได้เตี้ย
เออ ครับ
มันบ่ได้ขึ้นได้ลง
เออมันตั้งแต่นั้นมันได้เงินจ่ายค่าที่วัดเลย
แม่น
อืมครับ
มันนี่เพิ่นได้มาก
อ่ะ
แต่ว่าฝันกับแม่นว่าฝันกับแม่นว่าซั่น
ของของอาจารย์วัดโอ้เอาพี่น้องมาฟังน้ำกันได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ที่เด็ดบอกไม่ออกไปจังหันบอกพ่อไม่ออก
ของของอาจารย์ ของอาจารย์ ของอาจารย์
หาซื้อให้ได้เฮ็ดจังไดก็ต้องซื้อตัวนี้
อืม
อ่า
มันเลยก็เลยว่าถ้าฝันอันว่าฝันกับว่าแม่นว่าซั่น
เออ
อ่ะ
แล้วนั่งอันมันก็มันลอยมาว่าซั่นว่า
โอ
มัน
้
โอ้นี่
ลอยมามาหาตัวว่าซั่น
ปาดทั่ว
แล้วมันมาหาตัวมันบ่ฮอดหก
โอ้คือบ่เอาครบหกตัวรถบัดนี้
เอา รางวัลที่หนึ่งพุ่นละเตี้ย
อ่ามันบ่มามันมาร้อยแป๊บมามามันหยุดอยู่แป๊บหนึ่งมันก็เลยหายบับไปว่าซั่น
เออ อืม โอ
มัน้มาสามสามก็เลยแปดแปดแปดว่าซั่นนะแต่ว่าบัดนี้ก็เลยบอกกับเราว่ามันมันสามแปดแปดซั่นดอก
อ่าโอ
มันมาซั่นมันเป็นสามแปดแปดซั่นดอก
้
สามสามแปดแปดสามมาดิพอ
มันอันแม่นละมันแม่แปดตัวนึงอีกมันแปด
เออ
บ่แปดแปดแม่นมันแปดสามตัว
แปดสามตัว
แม่น
โอ้
แต่ว่าเนี่ยมาตีว่ามันจะเป็นสามแปดแปดมันมาแบบนี้มาทำสามแปด้แปดสามเนี่ยนะ
โอ สามตัว
เนี่ยอันกันสามตัวมันจะสามแปดแปดนี่สินะ
ตาม
โอ
ตามที่จริงมันสิ้มาสามนั่นบ่
แม่นเออนี่แหละมัน
มา
อืม
จะได้มาแบบนี้
เออมันจะมาแบบนี้
โอ้มาสามสามแปดแปดแปด
แม่นมันลอยมามันก็เลยมาสิ
อ่าอืม
มันมาหยุดไปแป๊บนึงก็เลยหายแป๊บไปไปแล้ว
หยุดให้เบิ่งให้เห็นตัวเลข
แม่น
เออ
<laughs> โอ้
ครับ
ห้าตัวติ
มันมาหาตัวคันแม่นหกตัวก็จะแม่น
อืม
<laughs> รางวัลที่หนึ่ง
อ
เออ
อันนี้มันมาเป็นปริศนา
ืม อ่า
มันมาแบบเป็นปริศนามันจะแบบแปดสามแปดแปดสามเท่านี้ละ
อ่า
นั่นแหละ
เอานั่นตัวเนาะ
สามแปดแปดสามนี่ละ
เออ
อ่า
อืมสองตัวสามแปดแปดสามเลยเนาะพ่อ
แม่นแม่น
อืมถ้าเป็นสามตัวก็
กับแปดแปดนี่แหละ
เออสามแปดแปด
อ่า
สามแปดแปดกับแปดสามสามแปดเท่านั้น
อืม
อ่า
อืม มันที่โอ้แต่มีซ้ำนี่ครับ
นั่นนั่น
อื
เลขมันมีแต่ขั้นตัดแปดออกเหลืออย่างตัวเดียวกับสามแปดแปดสามตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
ม
อืม
มีอยู่แค่นี้เนาะ
นี่แค่นี้เนี่ย
ตัดเอาเลยพี่น้องเด้อ
อืม
มันมากสิมันของของของอาจารย์เป็น
โอ้อันนี้เป็นของอาจารย์เนาะ
อ่า
แม่น
พ่อเนาะอืม
ว่าหันว่าก็
อืมแล้วหันกัดสองเอ้ย
โอ้ สามเก้าหนึ่ง
สามสามเก้าหนึ่ง
แม่น
อืม อืม อันนี้เป็นเลขอาจารย์
อืม
แม่น
มันบอกให้เลขพระอาจารย์ครับที่ผม
อ่า
แต่ว่าของพ่อนั้นมันเจ็ดหกสองบัด
โอ้ของพ่อนี่
เฮ้อ
ของพ่อมันเจ็ดหกสอง
อ่าส่วนตัวของพ่อนี่
เออ
แม่น
อืม
อ้าว ได้มาจังไหนพ่อ
เออ
ฮะ
ได้มาจังไหน
อันนี้มันเขามาอาบน้ำน้ำ
โอ
เฮ้
เขามาอาบ
้
โอ้เลขน้ำมนต์
น้ำ แม่น
โอ
ชุดเทียที่ว่าคันผู้ใดมีการเฮ็ดอันนี้มันเข้าเลย
้
แม่น เขามาอาบน้ำน้ำแต่หลายมือละ
โอ
ครับ
้
มันก็ได้ขึ้น เจ็ดหกสอง
ขึ้นเห็นอยู่ขันน้ำมนต์
ที่คุน้ำมันนั่นแหละ
อ่า อ่า เจ็ดหกสองเจ็ดเก้าสองเลยพี่น้องเด้อ
จังได้ก็บ่ไปละเก้าสอง
ฮะ
จังได้ก็บ่ไป
ที่หกคือหกแม่นบ่พอ
แม่น หกคือหกเลย
โอ
จังได้ก็บ่ไป
้ อืม
อืม ตัวเล็กก็พ่อ
ฮะของพ่อ
เจ็ดเออ
เจ็ดหกสอง
อืม เจ็ดหกสอง
แต่ก็มัน
อืม
มันเคยถือย่ำมันจ้างคนดำหน้าอยู่
ครับ
เออช่วง
แม่น
จังหวะอ่ะ
เออช่วงจังหวะ
เออ
ปีนั้นก็ บอกเขาสิสิลงดำหน้าสิแหละบอกเขาสิ
อืม เออ
ไม่ได้ถือสามหมื่น
โอ
อ่า
ได้จ้างได้จ้างคนดำหน้า
้ อืม
พอได้คาดโลกหน้าได้เตี้ย โอ้เลขอ่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาอาบน้ำมนต์ ก็เลยถือเฮ็ด อ่างน้ำมนต์ไปพร้อมเลย
มันอาบน้ำอยู่นี่แหละมาอาบน้ำพอนี่แหละ
โอ้มาอาบอยู่บ้านพ่อเลย
มาอาบอยู่นี่แหละ
อื
โอ
มครับผม
้
มาแต่อำเภอหนองแสง
โอ้
โอ้มักไก่เติบตัวนี้
ซึ่งเขานับถือเขามาประจำนะ
ครับอืม
อ่าคือหมูจักเนาะ
แม่น
อืม
ซึ่งเขาเคยได้เคยเศร้าเคยหายนั่น
เออ โอ
อ้ืม
ครับ
อืม
กี่มันหลายคน
อืม
อืม อื
คนที่สับสน
ม อืม
เป็นเลขส่วนตัวของพ่อนี่คือเจ็ดหกสอง
แม่นเท่านั้นตัวเดียวโคโลนี่ละ
เจ็ดหกสองก็ตัดเอาเนาะ
ครับตัดเอาครับ
เจ็ดหกหกสอง
ครับผม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเท่านั้นมีสามตัวแต่ว่าสามแปดแปดนี่มีสามแปดกับแปดแปดเท่านั้น
อืม อ่ะ
เท่านั้นละ
เป็นเลขของคุณอาจารย์
อืม
ต่องวดตั้งแต่ที่แรกคนก็ให้มากก็คือ สามเก้าหนึ่ง งวดที่แล้วเกือบแตกสามตัว
อ่ะ อืม
สำหรับงวดนี้ขั้นที่เขียนสามตัวยังเดียวบ่เขียนสองตัวบัตรเอฟซีปฏิว่าโอ้ย บ่ตัดให้กับสามตัวนี้นะปฏิว่า
ตัดไว้ความเนื้อพี่น้องเอ้ยสามสามหมื่นละ
ครับ ครับสามสามแปดแปดเนาะ
อ่าสามสามเห็นบ่น่ะอยู่รถสามสาม
เออ เออนั่นว่าไป
อ่า
มันออกมันเคยออกเยอะอย่าง
ซะอีกอ่ะ
อ่าสามสามแปดแปดปฏิบัติ
อืม
เขาถามอยู่เขา
อันนั้นเลยครับ
เออ
ถามว่าผู้ใดขี่รถนั่นว่า
เออเออ
เออมันเคยมาดิเจ
เออ เออ
อ่า คนขี่ท่านดอก
อืม อ
อืมื
ม
คนกี้คือกันนั่นละวะดิ
อืม
อืม
อืมเอามักเบิ่นมักเป่ากับสามสามแปดแปดได้พี่น้องเด้อ
เอ้า ครับผมอืม เลขบ่หลายตัวหรอกครับ
อืม
สามแปดแปดกับเจ็ดหกสอง
อ่ะ
เป็นรางวัลที่หนึ่งผู้ดี
อืม
เอาไปต่อกันนะครับแต่ว่ามันชุดไปชุดมันเนาะครับเนาะ
อืม
เห็นบ่ล่ะ
ครับเห็นไหมพ่อโอ้ยยังเนาะ
อืม
ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับแนวทางของพ่อจารย์ศรีเนาะครับเนาะ เม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียวครับ นอกนั้นก็ตัดสองตัวออกครับเอฟ
แต่มัน มันมันแต่ว่าหกสองมือเขาย้ายเจ้าอยู่
ซีครับผม
หนึ่งหกสองงวดดิ
อืม
แม่นมันเขาหลายหลายหลาย
โอ้กระแสไม่แห้งว่าเขาพอ
อ่ามันมาหลายอาจารย์เนี่ย
อื
อ๋อครับผม
อย่างเขาว่าสายรับคอมเมนต์ก็มาหก
ม
โอ
สอง
้
อ่า
ครับผม
อาจารย์ออดดีอหย่างกันหกสอง
อ่าอ่าอ่าดีครับผม
ขอบคุณขอบคุณพ่อหลายครับผม
อืม
ครับสวัสดีครับ
ครับ